มาแล้ว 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 เนี่ยจอนจอนเด็กก็ได้นี่
อืม
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ดู เอฟ ซี มาเต็มเลยวันนี้ เอฟ ซี มารอเต็มเลย
มาถ่ายคลิปข่อยเด้
เอฟ ซี มารอเต็มเลย โอ้มีไฟพร้อมสุดยอดเลย
จังไดล่ะ ของผู้ใด
ของเขานี่แหละ
เดี๋ยวไว้ใส่
ของหนูเองเดี๋ยวหนูจะเอา กลับศรีสะเกษชิวๆจ้ะ
ปานพ่อเอกย่าหอซีสเกตแล้วติว่านนี่
ไปแวะกินข้าวต้มพ่อผู้ได้ล่ะ
ปา น ยอมยอม ซีสเกตลงมานี่มาโคราชอีก
ยอมแล้วอีหลีแล้วขับรถเก่งอีหลี
ชิว ฟาดเก่าเนาะล่องเสร็จแล้ว
ไปกินข้าวอยู่บ้านเจ้ะ
ชิวชิว
กับศรีสะเกษชิวๆค่ะ
พ่อการใช
ป๊าป๊าเอาเสื้อ
ครับผม
้
ไปขายไหนป๊าป๊า
ยายอยู่ ตัวนนไทยค่ะเด้อ
อ๋อครับผมดูประจำใช่ไหมครับแม่
ดูประจำตั้งแต่อุ๋งอิงวันแรกจนวันนี้น่ะ
เคยเจอหรือยังนี่
ยังไม่เคยตัวจริงนี่ครั้งแรกลูกหลานไม่พามาว่าอย่าไปเด้อยายเขาตีกันว่าล่ะ
โอ้ โอ้ไม่ตีหรอกจะไม่ตีกันหรอก
นี่ ก็เลยนี่ก็มาเจออะไรก็
ครับ
ว่าเจอก็เจอแล้ว
โอ้ครับผมเดี๋ยวก็เจอ
ไอเสียโนก็เจอแล้วเดี๋ยวเจอพ่อการชัย
จ้า <laughs>
ถ่ายรูปพ่อการชัยเห็นไหมลูก
มันมืดมันมืดครับแม่เดี๋ยวไปถ่ายหน้าเวที
มองไปถ่ายข้างในเนาะ เรายังไม่ได้ซื้อตัวก็เข้าไปถ่ายให้เนาะแล้วก็ออกมา
ก็เดี๋ยวเขาเข้าขายแล้วครับ เดี๋ยวลูกสาวก็เข้าไปข้างในซื้อตั๋วแล้วเข้าไปเลย
นั่นเนี่ยเขา
ถ้าเขายังไม่ขายก็เข้าไปก่อนครับผม
จะเขาเขายังเขามีเสือมาขายมันจะซื้อเสือเขาด้วยจ้ะ
มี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 
จะจะให้เขาเซ็นชื่อด้วย
ครับ ครับครับครับไม่อยากไม่อยาก
อยากหาเขาจักดู
จ้าจ้า
ดูแต่ในโทรศัพท์ทุกวัน
จ้า <laughs>
ไม่วางเลย
ครับ เดี๋ยวก็ลงมาละ
จ้ะ ให้ลูกหลานพามาบอกไม่พามาแล้วคือวันนี้
จ้า นะครับ
ไงก็ให้เขาพามาจนได้นี่
จ้า
เสียนนท์กันเนาะ
สวัสดีครับ
เสียนนท์อ่ะตัวยังใหญ่เนาะ
อ๋อ
ไม่เคยเห็นสักที
ฮะ
ไอ้นายทำไมไม่จะเรียกพ่อครับ
พ่อ พ่อ
โอ้ยให้สัตว์
ซองซองซอง
โอ้ย ให้แต่ลูก ให้สัตว์ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างวันที่บ่แม่
โอ้ยแลลุง ก็สัตว์ แลลุงตึกสิบสัตว์คนโน้นว่า คนโน้นว่าอัน
ตอนตอนนั้นอุ๋งอิ๋งกลับหอดไซล่ะ
ลาบุกเลย
โอ้ยมาแล้วกับโศก แม่
แต่ว่า หูแต่ว่าเป็นอย่างเขาก็ออกมายืนพากันนึกว่าแต่เขา
เออ
แม่
แม่สองพวงสามพวงเออเอาถ่ายรูปก่อนครับถ่ายรูปก่อน
แม่
คุณแม่จะจักกลาดแม่มองกล้องเดี๋ยวรอลูกสาวแป๊บนึง
อ่ามองกล้องก่อน
มาล่อแต่เทียงมาล่อแต่เทียง
ให้แล้ว
ให้แล้วพี่น้อง
ให้แล้วพี่น้องเอ้ย
เนี่ยก็ลูก
มาล่อมาล่อแต่เทียงพี่น้อง
ตีห้านะคะ คนโน้นสุดรถม้าจะค่อยรู้ว่าจะของเก็บเขาแล้วลงสิบตึกสิบสันอุ้งอิงลูกขนาดมา
โอเค
เดี๋ยวคุณแม่ไปที่โล่งๆดีกว่านะ
ขยับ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 
เอาไหนว่าไม่มา
เอาเขามาเขามาจากมาสั่งลาเธอไง
อุ้ย
เขาไปอยู่หัวหินแล้วนะ
อ๋อไปอยู่หัวหิน
สลามาฝากกับ แต่งหน้า เขาจะไปอยู่หัวหินแล้วนะเจอกันฤดูหน้านะ
ฤดูกาลหน้า
เอาไทยนะ บ๊ายบายแล้วนะ
แจ๋ว
บ๊ายบายแล้วนะ
ของคุณแม่ฝากมาให้ สองพ่อป่า
ซองของป่า อืมเขาสิกลับแล้ว
ขายได้จ้า
เอา
ขายได้ ขายได้จ้า
เอาพี่เจี๊ยบกล้องพี่เจี๊ยบมันเป็นอย่างนี้
ได้ครับไปถ่ายเลยครับ เดี๋ยวให้มาโล่งๆก่อน ครับสวัสดีครับ อ้าวสวัสดีคิวสวัสดีคิวสวัสดีสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ได้ค่ะ ห้องอยู่ไหนคะ
นอกมันเป็นหนุ่มๆอ่ะ
เดี๋ยวครับไปเลยครับไปต่อเลย โอ้ลมเขาบอกว่า
พายุมาบ่มัน เมื่อวาน
จริงๆเนี่ย
เมื่อวานนี่กับแป้วมารอบนึงแล้วเมื่อวาน
ไม่มันจะตกดึกๆหกทุ่มตีหนึ่งนู่นแหละ โอ้ยยังล่ะ นี่ เซอร์ไพรส์หนักมากเลยครับ
เออหิวเอาลูกหิวเอา เออยิ้มแป้นเลย
พอสิตาไปเอาไหมพอสิตา
โอ้ยพอ
เออ
ตารับลูกหน่อย
เออ
ไม่ใช่อยู่แต่กับสาวเสื้อดำ
อ่า
ชอบนะเขาละแผ่นดินไว้บนประเทศอยู่นะเขาอยู่กับผู้สาวอยู่
เออ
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 ม่วนเฉย
มาเจอ
จอบเบิ่งเขาเลย
เอาแล้วงานเข้าแล้วพ่อจิตตะ
เออ
ขอโทรศัพท์
อย่าว่าบ่เห็นเด้อ อย่าว่าอุ๋งอิงบ่เห็นเด้อ
บายบาย จ้าไปแล้วนะพ่อ
เอากลับแล้วครับโชคดี
ไปอยู่หัวหินวันที่หาเออเจอกันฤดูหน้า
ป่ะอ่ะโชคดีโชคดี
เดี๋ยวถือสิบสองล้านเอาสาวน้อยไปเลยหัวหิน
โอ้สุดยอดเลย
สุดยอดนะ
เอาเดินทางปลอดภัยจ้ะ
เจอกันนั่นแหละ
จ้าจ้าใครขับรถมาล่ะ
ที่สิบสองล้านนะสิบ
โชเฟอร์
อ๋อ
สองล้านนะ
ครับผม
นึกว่าสีเขียวเหลือหลายกว่า
เจอกันคลิปหน้านะครับ
พอจิตะไอ้